รถเป็นไงบ้างพี่สภาพสวยไหม
สภาพสวยครับ
โอเคครับผมรถสวยถูกใจครับผม
สวยถูกใจ
สวยค่ะถูกใจ
เซลล์บริการดีไหมคะพี่
ดีมากเลย
เซลล์บริการดีมากค่ะ พูดดีมาก
อ่าบริการดีครับ
ไม่ยุ่งยากครับ
ประมาณกี่วันอนุมัติพี่คันนี้
สามวัน
ประมาณ สาม วัน
บริการดีปุ๋ยพูดตรงไม่มีเมคเลย โอเคมากค่ะแล้วก็แนะนำทุกอย่างรายละเอียดหลาย
ขอบคุณ
ๆ อย่าง แล้วก็รถดีค่ะ
สุดท้ายนี้ให้พี่บอสฝากถึงลูกค้าที่อยู่ทางบ้านที่กำลังมองหารถใช้นิดนึงครับพี่
ใครที่อยากได้รถครับ เชิญมา Unicorn ทู Car ได้เลยครับ
ก็มาได้ฮะที่อ่าเต็นท์ยูนิคอนนะฮะถนนร่มเกล้าครับผม บริการดีฮะสินค้าคุณภาพ
อ่าท่านใดที่สนใจนะครับถ้าอยากได้รถใช้งานนะครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับ แนะนำครับที่นี่เลยครับ ใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน บาทครับพี่
ค่ะ ก็ไม่ต้องไปไหนค่ะที่นี่เลยยูนิยูนิคอนที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ คุยง่ายค่ะ ไม่มีปัญหายาก อีกอย่างไม่คิดว่าจะได้จริง ๆ ก็ได้
ค่ะ ถ้าใครอยากออกรถนะคะ มาที่เต็นท์ยูนิคอร์นได้นะคะ ใช้เงินออกรถแค่พันเดียวค่ะ